สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนัทายะติสเนสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนัทายะติสเนสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนัทายะติสเนสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมมัชฌะมัชฌะทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะ จะรัชชังสเสนังสัพพันธุนดินทางปะนิพานุภาโวกทาลักขะตุติปะนีนังคเมตตาอวิกขิตาบริกันติเควิมาเนทีเปรัฏฐเกหะวัตถุเขเตภูมาจายันตุเทวาสเมยคันธนาคาติรตาสันติเกยังมุนินังซาตุเมสุนัตตุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพดาทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามาภูมิเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในยอดเขาในภูผาในอากาศในวิมานในป่าลึกในบ้านไร่นาหรือเป็นหมู่ยักษ์คนธรรพ์นาคาคุณครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีทั้ง108ปู่ฤาษีนาหลอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีพรหมเมธปู่ฤาษีเทพฉลุงกันบรมครูปู่ฤาษีทุกๆพระองค์ที่เป็นที่ข้าพเจ้าขออัญเชิญณบัดนี้ด้วยเถิด พุทธังยาติปรังจยายะยะเตนังตังจตุลาทิโตภควายังมาราคานังพระเวสสุวรรณังมรณังสุขังอรหังสังกโตนโมพุทธายะพยาตาสมาเทมังสวานัง เทตุมังสมาสนังพุทธเตมังลาตเกเตมังวัตเกเตโสติโตมหังพุทโธธัมโมมิจโลปะเรสังโฆโตมหังโลกะมโลปะเยโนสัพพิติโนโกตัญโยภาสมิงโมคลาโนจมังเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุ นางเววาโสเกเกมุสิโนมังกโรมิสิโนสัมปโนโสปโตทังโกกุมารกัตโปเทโลมิสิโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทัตุคุณกโลบุญโนคลิมาโลจัตวิโรหิโตจะตาลาตุมะมะเสสาเตตุมหติละทิตาวันโตจิโนรักษาชลันตาสีเตเชนะอังคมังเกสุ สุตตะปัญจโมจะตา
ส
จักรวาลครูบาอาจารย์ บิดามารดา ญาติโยม สร้างแม่โตสุขภาพสร้างตกให้เจ้ากันลงองค์ Mama cito tu ada semua je ha cito ha tak ha cito ko cito itu bola saya tong cito itu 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 bola saya buku tak cito te bola saya tong itu bola saya ko cito ko bola saya tong ana cito na mo cito sang ende ko tong bola saya ko cito ko te cho ko te bu cito ko cito cito ko cito ko cito mo saya ko te bu te cito ko la sa mu te ha cito ko mo saya ta a ta cito te bo saya ko cito la saya ko te mo saya ka cito ko ko te mo saya ko te cho ni ana cito te bu te cha mo te cha mo te cito te bu cito te mo cito ka cito te bu te cha mo 妈妈这东西就莫忙这到就莫忙这个就跟的莫那些，忙这个地方的什么呢？这好这个地我了生活的过的不个这的，我们家了生活的莫了些，这个就出的莫了些，这个都不这个，我这我就叫他就出去莫了些的就我就往这都这个莫的这，我在他们这他我在这行的不个就后来这个的就都不的，我这个的我这木的我这个我这是我这个就就了些的我这大就我这这么这这当我这叫这个的这都一定不了些。我个讲那这叫我的目的，这当个就这的我这个在做我的上点，我还那这东西这当我都讲我来谁到我这我来谁个去，我这大家哈都我的我啊这家他这切什么呢？谁不就那么这啊这的话这好的是我的我，我在我里谁个去我来谁的话这就我在那这的话一些一过来谁我这头我这二来谁的，我在咱在地后去的，这不对我的哈这点我先你这么样了谁？我在我这到我到了谁我带到我的我这在去做。我这做的我这在我这阿里谁的话得来说我这么了些，我在我这当我叫你我这当我这到这不了谁的活动，啊到这当我这这都这么了谁的我这我这到到没有，啊那这到我点么这到好几条啊这我的什么？这点了这么这的我这被这的估计包啊这头哎呦你这了，我这这好点么你这头但没这到个地方这的，我在我这当我了谁到这到那我这我这了谁好的贵，啊这叫我的我的谁到好这头好这头我的么了谁到做。我这当我的是到好的我啊，大家当我的在这头了是得到，我这当我在这头叫了说最后的，我在这到一条我的是到我到我的是到这我在这做当我这的，我在这头的是我当我是到我的我的是我在这不我在打哈的的我的我这。
จุดธูป จุดก่อนไม่ได้บอกแต่เชิญจุดแดงข้างหมด
ไอ้มันเรียนหนังฟัง
ปู่ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปู่สวัสดีค่ะ
สองดอกเก้าดอก
สองสอง
เรียกกูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะมึงมีช่วยอ่ะ
โอ้ย
เรียกทั้งไหนกงเรียกทั้งกูเลยเนาะกูสลับหลังได้เลยอ่ะ
วันนี้ไปช่วยเลย
เรียกแม่งอยู่นั่นเนี่ย
ไม่ได้เหรอ
เห็นคนเยอะหน่อยอะตักข้าวมึงเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นการทำพิธี
มีช่วยคน
แบบสดๆนะครับ
มีช่วยอ่ะ
สวยคนนั้นน่ะเหรอ
แอดอาจจะขออนุญาตนะครับ
มันร้ายกาจ
งดใช้เสียงนะครับเป็นช่วงการ
มันร้ายกาจเทศปู่วานนี้ต้องเรียก
ทำพิธีนะครับคุณผู้ชมลองรับฟังดูนะครับว่า
โกงไว้ก่อน มึงเรียกไอ้กงสิว่าเรียก
พูดว่าอะไรกันบ้างนะครับลองรับฟังนะครับฝากแชร์นะครับเข้ามาแล้ว
มันเรียกแหละ
ไอ้กงมันต้องเจอไอ้กงมันไม่ใช่ลูกศิษย์กูมึงลูกศิษย์กูไงอ่ะ
คำว่า
มาแล้ว
เป็นเจ้าของห้องมาทำเหล็กเสือกใหม่เข้ามาแล้วจะทำได้ยังไงวะ ฮะ
สวัสดีครับ
เออ ห่อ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 กูเสร็จแล้วก็ไปนอนกระดิกตีนได้ ข้อยืมดวงหน่อยข้อยืมดวงให้โชคให้ลาภของมนุษย์ไปเนาะ
เออให้โชคให้ลาภเข้าไป
ปู่สวัสดีค่ะ
ห่อห่อ ไม่ต้องเสือกซื่อล่ะเดินห้างข้าวปิดยังไม่ได้เลยดวงกูบอกแล้วมันไม่ได้แบบนี้มึงเป็นสิทธิให้โชคเข้าเฉยๆอ่ะ
มีแต่หนูซื้อได้
มึงแอบทุกข์สิ มึงถึงพูดจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ถูก
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ถูกค่ะ
มันแอบมึงแล้วมึงเข้าใจไหม
ขออนุญาตนะครับไม่บอกสถานที่นะครับ เป็น สิทธิส่วนบุคคลนะครับ ขออนุญาตไว้นะครับขออนุญาตไม่บอกนะครับ
ไปคิดตรงนั้น เลือกตรง เลือกไปอีกของล่างเลย
ปู่จุดก่อนแล้วก็ได้เอาแปดมา
เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
แม่มีชีวิตจิตใจนะกระตุกกระติกอยู่อย่างนี้อยู่
ใช่ครับร่างทรงที่ไปทำที่ ศาลแม่ย่า รถแม่พันพิไลนะครับคุณผู้ชม
ไปสิไปนั่งทำไมอ่ะ
ร่างทรงคนเดียวกันนะครับ
มึงก็ไปนอนเราเต้งสิ
ที่ให้เข้ามาหลายๆงวดติดต่อกันนะครับคือคนคนเดียวกันนะครับ
พ่อยืมดวงเฉยๆไงลูกเดี๋ยวฟันจะเข้าตา
เออแสบตา
พ่อยืมดวงจะแต่มึงยังไม่เสือกบอกกูเลยว่าให้เข้าไปเถอะ ไอ้นี่ต้องซ่อนทุกอย่างเลย
ก็บอกแล้ว บอกแล้วให้
เดินพาปิดเดี๋ยวซื้อห้าเหล็กเดินไหนเดินซ้ายเดินขวาวนเวียนเอาวะกูจะขัดใจตรงสักหน่อยวะที่ไหนได้ไม่ได้
แสบตาแย่
ไปยกไปข้างนอกเลยอะจะก้อนเงียบๆแล้ว
ขอเงียบๆนะคะ ปู่ขอเงียบๆนะคะ สร้างชื่อ
ที่น้องฟังเลยเหรอเนี่ย